เดี๋ยวมาดูประเด็นเรื่องของ EUDR นะครับซึ่งก็ต้องถือว่าเป็นประเด็นชูโรง
อือฮึ
สำหรับหุ้นในกลุ่มยางพารานะณขณะนี้
ครับ
โดยเชื่อว่านะฮะจะเป็นปัจจัยเข้ามากระตุ้นยอดขายให้กับบรรดาผู้ประกอบการที่มีการส่งออกยางนะไปยังประเทศนะหรือว่าลูกค้ากลุ่มที่ต้องปฏิบัติตามเงื่อนไขหรือว่ามาตรฐานใหม่ที่เรียกว่า
อือฮึ อา
EUDR ตรงนี้
ครับ
นะฮะเดี๋ยวดูซิว่าEUDR
อือฮึ
มันมีความสัมพันธ์กับผลประกอบการของศรีตรังแอโกร
ครับ
อินดัสทรีหรือว่า STA อย่างไรเพราะล่าสุดมีการส่งสัญญาณใช่ไหม
ครับ
ว่าครึ่งหลังของปีนี้เนี่ย
อือฮึ
มีแนวโน้มเติบโตโดดเด่นเลย
ใช่ครับก็เป็นการส่งสัญญาณมาจากฝ่ายทางผู้บริหารของทางศรีตรังอาโกนะครับว่าแนวโน้มครึ่งปีหลังของปีนี้นะครับก็จะมีการเติบโตที่ดีขึ้นก็เนื่องจากว่า ยอดขายจากยางธรรมชาติเพิ่มขึ้นประมาณ 10-15% จากช่วงครึ่งปีแรกนะครับแล้วก็ยังมียอดขายจากผลิตภัณฑ์ยางมาตรฐาน EUDR นะเข้ามาเสริมด้วยนะครับโดยประเมินว่าสัดส่วนของปริมาณการขายของยางประเภทที่ว่า EUDR เนี่ยครับในช่วงไตรมาส 3 เนี่ยจะอยู่ที่สัดส่วนประมาณ 15-20% ของปริมาณการขายโดยรวมนะครับแล้วก็ภายในปีนี้นะครับคาดว่าสัดส่วนของยางยอดขายจากยางประเภทที่เป็น EUDR เนี่ยก็จะเพิ่มเป็น 50% นะครับส่วนปีหน้าเนี่ยปี 2568 เนี่ยจะเพิ่มขึ้นเป็น 80% ของยอดขายโดยรวมทั้งหมดอันนี้ในเชิงของยอดขายจากยางประเภทที่เป็นมาตรฐานของ EUDR นั่นเองนะครับแล้วก็มีการมองว่าภาพรวมปีนี้นะครับตั้งเป้าหมายในแง่ที่ จะมีปริมาณการขายนะครับอยู่ที่ประมาณ 1.5 ล้านตันนะครับก็เพิ่มขึ้นจากปีก่อนที่อยู่ที่ระดับ 1.3 ล้านตันโดยได้ปัจจัยหลักนะฮะมาจากยอดขายยางที่เพิ่มขึ้นประมาณสัก 20-30% จากปีก่อนและก็ยังมีการขายยางมาตรฐาน EUDR เนี่ยเข้ามาเพิ่มเติมครับในช่วงของไตรมาส 2 ที่ผ่านมาดังนั้นนะครับประเมินว่าผลการดำเนินงานทั้งปีของปีนี้นะครับจะพลิกกลับมามีกำไรสุทธิได้จากปีก่อนมีผลขาดทุนสุทธิ 435 ล้านบาทด้วยกันนะครับ
ทางบริษัทหลักทรัพย์หยวนต้าประเทศไทยนะครับก็ระบุมุมมองเป็นบวกนะฮะต่อแนวโน้มกำไรในงวดไตรมาส 3 ของทาง STA ว่าจะเร่งตัวขึ้นต่อเนื่องนะฮะแบบ quarter on quarter หรือเมื่อเทียบกับช่วงไตรมาส 2 ที่ผ่านมา โดยเป็นผลมาจากทั้งธุรกิจยางพาราแล้วก็ธุรกิจถุงมือยางนะครับที่จะมีการขยายตัวโดยเฉพาะตัวธุรกิจยางพารานั้นจะมีการรับรู้ราคาขายเฉลี่ยที่ปรับขึ้นตามราคายางไซคอมนะครับแล้วก็จะมีการรับรู้ปริมาณขายยาง EUDR ที่เพิ่มขึ้นอย่างมีนัยสำคัญซึ่งตรงนี้เนี่ยมันจะเป็นปัจจัยช่วยหนุนตัวอัตรากำไรขั้นต้นนะครับหรือว่า gross profit margin ได้เป็นอย่างดีขณะที่ธุรกิจถุงมือยางนั้นจะมีการรับรู้ปริมาณขายที่สูงขึ้นจากภาพรวมอุตสาหกรรมที่มีการฟื้นตัวรวมถึงปัญหาการขนส่งทางเรือ
ครับ
นะฮะที่ดีขึ้น ในแง่ของกำไรงวดไตรมาส 2 ที่ออกมาแล้วเนี่ยถือว่าสูงกว่าที่มีการคาดการณ์กันไว้
ครับ
โดยมีแนวโน้มนะฮะที่ตัวกำไรจะมีการเร่งตัวในช่วงครึ่งปีหลัง ประมาณการกำไรปกติทั้งปี 2567 ของ STA อยู่ที่ 121 ล้านบาทก็ถือว่ามี upside พอสมควรนะครับ
อือฮึ
ราคาหุ้นปัจจุบันเนี่ยซื้อขายบนอัตราส่วนราคาหุ้นต่อมูลค่าทางบัญชีหรือว่า PBV เพียงที่ระดับ 0.64 เท่าเท่านั้น
อือฮึ
ทางนี้นะครับคาดการตัวอัตราเงินปันผลตอบแทน
ครับ
นะฮะหรือว่าตัว Dividend Yield เนี่ยอยู่ที่ประมาณ 7% สำหรับปีนี้ซึ่งหยวนต้ามองว่าราคาปัจจุบัน
ครับ
ของ STA เนี่ยไม่แพงนะฮะแล้วก็ยังไม่ได้สะท้อนรอบขาขึ้นของธุรกิจนะครับไม่ว่าจะเป็นยางพารา
อือฮึ
และก็ถุงมือยาง
ครับ
จึงเป็นที่มาของการกำหนดคำแนะนำซื้อด้วยราคาเป้าหมาย 33 บาท 70 สตางค์ก็คิดเป็นอัพไซด์จากราคาตรงนี้เลยนะฮะปัจจุบันเนี่ยสูงถึง 57% ด้วยกัน
นะครับถ้าดูระยะสั้นเนี่ยแม้ว่าจะเห็นราคาของหุ้นของ STA เนี่ยมีการปรับตัวขึ้นระยะสั้นแต่ยังไม่เท่ากับที่ก่อนหน้านี้ที่เคยขึ้นไป24 บาทนะก็ถือว่ายังกลับมาไม่เต็มที่มากนักก็ถือว่าเริ่มที่จะทยอยในแง่ของการฟื้นตัวอย่างชัดเจนนะครับ
ก็ดูทางหยวนต้าน่าจะมีสมมติฐานเป็นบวกมากที่สุดนะครับ
ครับ
ขณะเดียวกันเนี่ยถ้าดูบริษัทหลักทรัพย์กรุงศรี
ค่ะ
คำแนะนำยังคงเป็นซื้อเก็งกำไรนะแต่ด้วยราคาหุ้น STA ที่ปรับตัว
อือฮึ
ขึ้นมาตลอดอย่างต่อเนื่องในช่วงหลายวันทำการที่ผ่านมาเลยอาจจะทำให้
ครับ
อัพไซด์เนี่ยดูค่อนข้างจะจำกัดนะครับกรุงศรีให้ราคาเป้าหมายไว้ที่ 22 บาท 20 สตางค์ขณะที่บริษัทหลักทรัพย์ Trinity ก็กำหนดคำแนะนำซื้อเก็งกำไรเช่นกัน
ครับ
ราคาเป้าหมาย 23 บาท 80 สตางค์ครับ
นะฮะก็ถือว่าถ้าดูจากตรงนี้ก็มี2มุมมองนะระยะสั้นก็อาจจะขึ้นมาแรงแต่ว่าระยะกลางยาวก็ยังน่าสนใจอยู่นั่นเองนะครับ